น้ำแข็งทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็นี่ไงส่องกระจกเนี่ยส่อง mirror
นี่มันไม่ใช่ mirror ที่แปลว่ากระจก นี่มัน Oppo mirror
อ๋อ ใช่แล้วคุณผู้ชม อันนี้นะคะก็คือ oppo mirror 5 lite หรือว่า oppo mirror 5 lite นั่นเองค่ะ เป็น oppo mirror 5 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดจาก Oppo ซึ่งเป็นรุ่นน้องของตัว mirror 5 นั่นเองค่ะเจ้า oppo mirror 5 lite นะคะ ก็มาพร้อมกับหน่วยความจำ ROM นะคะ 16 GB นะคะ แล้วก็ RAM เนี่ย 1 GB แต่ว่าสามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกจาก micro SD card ได้ 32 GB นะจ๊ะ แล้วก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันล่าสุดนะคะ Lollipop 5.1 นั่นเอง ส่วนซิมนะคะก็สามารถใส่ได้ 2 ซิม หรือว่า Dual SIM นั่นเองค่ะ แล้วก็กล้องนะคะ กล้องหน้าเนี่ย 5 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ส่วนกล้องหลังเนี่ยนะคะก็8 ล้านพิกเซลค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อาจจะสงสัยว่าแล้วตัวนี้นี่นะคะ จะลื่นไหลพอๆใกล้เคียงกับเจ้าตัวรุ่นพี่นะคะ ก็คือ Oppo mirror 5 หรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้นะคะให้ CPU มานะคะเป็น Quad Core 1.3 ก็เรียกได้ว่าให้มา4แกนเนี่ยก็น่าจะลื่นไหลไม่มีปัญหาเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ หน้าจอก็ขนาดพอดีมือนะคะ ด้วยขนาด 5 นิ้วนั่นเอง และเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องใกล้ๆกันนะคะ ว่ามันจะสวยแค่ไหน เพราะว่าจุดเด่นนะคะของเจ้ารุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือตัว body นะคะ รูปทรงภายนอกของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยนะคะ มีจุดเด่นอยู่ที่รูปลักษณ์ที่เรียบหรูดูดีนะคะ แล้วก็ทำมาจากไฟเบอร์กลาสนะคะ ซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ให้เสียเวลาไปเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวเครื่องนะคะ ว่าฟังก์ชันการใช้งานที่ให้มาในการตั้งค่าจากโรงงานเนี่ยเป็นยังไงเนาะ ก็เริ่มจากตัวเครื่องนะคะ หน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็รูดขึ้นเลย นะคะ ในหน้าแรก ต้องบอกเลยนะคะว่า oppo mirror 5 lite เนี่ยนะคะ ถึงจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ราคาย่อมเยาแต่ว่าเขาก็ให้แอปพลิเคชันที่สำหรับการใช้งานทุกรูปแบบมาครบเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่แอปพลิเคชันของ Google เนี่ยให้มาเป็นโฟลเดอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google เป็น Chrome นะคะ Gmail Google Maps นะคะ YouTube Drive Google Photo ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ต้องไปโหลดเพิ่มเองเลยนะคะ แล้วก็มี Team Store ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้พอดีไม่ได้ต่อเน็ตเนาะ แต่จริงๆ ถ้าเรากดเข้ามาในตัวนี้นะคะ ก็สามารถเลือกนะคะธีมจากออนไลน์นะคะ มีให้เลือกต่างๆมากมายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่ม แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยเนอะเลือกใช้ได้ตามความต้องการแล้วก็ความชอบเลยนะจ๊ะ แล้วก็ส่วน Clear Memory นะคะ ตัวนี้ถ้าต้องการกดนะคะแป๊บเดียวสามารถเคลียร์นะคะ พื้นที่ Memory ที่ใช้อยู่ณตอนนั้นนะคะ แอปที่ใช้งานอยู่เนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้หมดภายในคลิกเดียวในการกดครั้งเดียวนะคะ ก็จะช่วยให้เครื่องเนี่ย ลื่นไหลขึ้นนิดนึงนะคะ โอเค และส่วนอื่นที่ให้มาอันนี้เด็ดค่ะ ถือว่าโอเคเลยนะ ก็คือ Security Center ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นการ clean up memory นะคะ การบล็อก สามารถบล็อกนะคะmessage หรือว่าเบอร์โทรเข้านะคะ ที่เราไม่ต้องการที่จะให้ติดต่อเข้ามาในเบอร์ของเราได้นะคะ จากตัวนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปโหลดแอปอื่น ส่วนตัวนี้นะคะ privacy permission เนี่ย ก็อารมณ์เหมือนว่าเวลาเราจะเข้าแอปสักแอปหนึ่งเวลาเราโหลดมาใหม่ๆใช่ไหมคะ พอเรากดเข้าไปเนี่ยทาง สมาร์ทโฟนบางรุ่นเนี่ยนะคะ ก็จะมีตัวให้เราตั้งค่าเลือกได้เลยว่า สามารถที่จะให้แอปนั้นน่ะ เข้าถึงรูปหรือ location ที่เราอยู่ณปัจจุบัน หรือ ข้อมูลต่างๆ ภายในเครื่องของเราหรือเปล่า แต่ว่า บางรุ่นเนี่ยมันยังไม่มีใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ย Oppo Mirror 5 Lite นะคะ หรือว่า 5 Lite เนี่ยก็มีมาให้แล้วนะคะ โดยที่เราสามารถเลือกที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ได้โดยที่แตะเข้าไปนะคะที่แอป Encryption นะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ นะคะ สมมุติว่าเราอ่ะจะไม่ให้คนอื่นนะคะ เข้ามาในรูปภาพของเรานะคะ ก็ เปิดตั้งไว้ เวลาใครที่จะเข้าดูรูปของเราเนี่ยก็ต้องใส่ password ก่อนนะคะ เป็นต้นนะคะ นี่ก็จะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับเครื่องของเราได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ คนอื่นหรือว่าเจ้าของแอปพลิเคชันเนี่ยเขาสามารถเข้ามา ล้วงลึกข้อมูลของเราในโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะคะ ส่วนตัว Energy Saving ก็คือเป็นการช่วยประหยัดแบตนะคะ รวมไปถึง Data Saving ตัวนี้ก็จะช่วย เราประหยัด ข้อมูลหมายถึงว่าการรับส่งเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่เป็น limited นะคะ หรือว่าต้องการประหยัด 3G ประหยัด 4G ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ แล้วก็สามารถที่จะ มอนิเตอร์ตัว Data ได้ด้วยว่า วันนี้เราใช้ข้อมูลไปเท่าไหร่แล้วนะคะ กี่เมกะไบต์กี่จิกะไบต์นะคะ แล้วแพ็กเกจที่เราตั้งไว้เนี่ย มีอินเทอร์เน็ตจำกัดเท่าไหร่ เราก็สามารถดูได้ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เราใช้ไปใกล้ถึงจุดจำกัดแล้วหรือยัง ถือว่าน่าสนใจเลยนะคะ และสำหรับแอป O Cloud นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Cloud นะคะ ลิขสิทธิ์ของ Oppo นั่นเองนะคะ สามารถที่จะอัปโหลดนะคะ Contact หรือ SMS นะคะ ที่ใช้อยู่ในเครื่องสมาร์ทโฟน Oppo ตัวล่าสุดนะคะ ถ้าอยากจะ วันดีคืนดีเราอยากจะเปลี่ยนไปใช้ Oppo รุ่นใหม่ตัวอื่นเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลผ่าน O Cloud ได้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกทีเดียว นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยฉันไม่อยากกดปุ่มตรงเนี้ยบ่อยๆ เดี๋ยวปุ่มมันเสียจะถนอมปุ่มนะคะ ก็สามารถแตะที่ตัวแอป Lock Now ก็สามารถล็อกได้แล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะมาถึงจุดเด่นของ Oppo นะคะ อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเป็นจุดหลักเลยเนาะ นั่นก็คือ กล้องนั่นเอง ซึ่งกล้องหน้าตัวนี้นะคะ 5 ล้านพิกเซล อันนี้นี่คือยังไม่ได้เปิด โหมด Beauty อะไรเลยนะคะ แต่ว่าหน้าก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้เทียบกับรุ่น เอาจากความรู้สึกส่วนตัวเลยนะคะ ว่ากล้องหน้าเนี่ยเทียบกับรุ่นแบบ flagship ได้เลยนะ ด้วยความที่ Oppo เขาก็เด่นเรื่องกล้องอยู่ทีเดียวแหละนะคะ ทีนี้เนี่ยจุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นฟังก์ชันที่เสริมให้มานั่นก็คือตัว Screen Flash นะคะ ตรงนี้เนี่ย ต้องสมมติว่าเราอยู่ในที่แสงน้อยนะคะ มันก็จะช่วย adjust ช่วยปรับแสงนะตรงที่เราถ่ายตรงนั้นเนี่ยให้มันดูสว่าง แล้วก็มองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ โอเค เมื่อกี้เราแตะตรงนี้เนาะ โอเคเนี่ย ถ้าเราจะไม่ใช้ถ้าอยู่ในที่ที่แสงมากอยู่แล้วก็ปิดมันซะนะจ๊ะ แต่ว่าถ้า มัน รู้สึกว่าอยากให้หน้าขาวขึ้นหรือว่าเห็นภาพชัดขึ้นก็กด Screen Flash นะคะ แล้วก็พอลองกดดูนะ 1 2 3นี่มันจะ adjust the light นะคะ ช่วยจัดแสงให้ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นรูปตัวอย่างนะคะ ของที่น้ำแข็งนะได้ลองไปถ่ายในที่ที่แสงน้อยนะคะ ถ่ายในห้องมืดมานะคะ อันนี้ก็จะเห็นเลยว่าภาพมันจะแบบ แสงน้อยอะเนาะ มองไม่ค่อยชัด นะคะ ประมาณนี้ ส่วนหลังจากรูปนี้นะคะ จะเป็นรูปที่เปิด Screen Flash นะคะ ของตัว Oppo Mirror 5 Lite นะคะ ก็จะเห็นชัดยิ่งขึ้นนะ เหมือนมีแฟลชเบาๆนะคะ ที่กล้องหน้า นะคะ ก็จะเห็นหน้าชัดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ เทียบช็อตต่อช็อตนะ เดี๋ยวลองดูจะได้เห็นภาพชัด อันนี้คือไม่เปิด Screen Flash เลย มืดมากนะคะ ส่วนอันนี้ ก็จะเห็นหน้าชัดขึ้นมานิดนึง แต่ว่าอันเนี้ย ที่ที่ยืนถ่ายค่อนข้างมืดมากนะคะอีกช็อตนึงอันนี้ นะคะ ไม่เปิด Screen Flash อันนี้เปิด Screen Flash ค่ะค่อนข้างแตกต่างนะอีกช็อตนึง อันนี้มืดมากแทบไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้เปิด Screen flash ก็จะเห็นใบหน้าชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็มืดมากตัวอย่างนะคะ ช็อตเดียวกัน อันนี้เปิด Screen flash เห็นไหมคะว่ามันค่อนข้างช่วยชีวิตเราได้เยอะเลยนะคะว่าเราจะถ่ายด้วยกล้องหน้า ในที่ที่แสงไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ ก็เป็น ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่น่าประทับใจนะคะใน รุ่นนี้ค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ ฟังก์ชันการใช้งานภายในแล้วก็สเปคที่ได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกตัวที่น่าใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเด่นที่วัสดุนะคะ ไม่ต่างจากตัว Mirror 5 รุ่นพี่เลย แต่ว่าใครที่อาจจะรู้สึกว่า Mirror 5 เนี่ยอาจจะเกินกับงบที่ตั้งไว้นะคะ หรือว่าอยากจะได้ราคาที่น่ารักย่อมเยาลงมาอีก Oppo mirror 5 lite นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมี 2 สีให้เลือกด้วยกันก็คือสีขาวแบบนี้ แล้วก็มีสีดำให้เลือกด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องราคาใช่ไหม เรื่องราคาบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ 5,990 บาท เป็นไงคะ น่าใช้แล้วก็ถือว่าราคาน่ารักทีเดียวเนาะ อยากลองเล่นก่อนที่จะได้เลือกตัดสินใจซื้อนะคะ ก็ไปลองได้เลยนะคะที่ TG Phone ทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เราจะนำรีวิวโทรศัพท์รุ่นล่าสุดมาให้ดูกันอีกก่อนใคร วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ